รับเงินได้จากการเป็นฟรีแลนซ์และรับเงินเดือนด้วยอย่างละครึ่งปีแบบนี้ต้องเสียภาษียังไงคะง่ายๆนะคะวันนี้ไม่ว่าคุณจะมีเงินได้ประเภทไหนก็ตามคุณต้องรู้ว่าเงินได้ที่คุณรับเป็นประเภทภาษีไหนและการรับรายได้ของฟรีแลนซ์ตรงนี้ค่ะถือเป็นเงินได้ตาม40วงเล็บ2ซึ่ง40วงเล็บ2กฎหมายบอกว่าเงินได้ตรงนี้นะก็คือนายจ้างของคุณมันไม่ได้มีอำนาจในการควบคุมคุณแบบว่าเออคุณต้องมาเข้างานตามเวลานะแต่มันคือสิ่งที่เน้นผลของงานที่เกิดขึ้น ความสาเร็จของงานคือเป็นฟรีแซ์ใช่ไหมเมื่อคุณทํางานจบคุณถึงจะได้เงินไรายได้ตรงนี้คือไรายได้ตาม40วงเล็บ2ซึ่งสามารถนําค่าใช้จ่ายมาใช้กับสัมภาระรมากสุดเพียงแค่50%ไม่เกิน100,000บาทและถ้าคุณรับเงินเดือนด้วยเงินเดือนเป็นไรายได้ตาม40วงเล็บ1ซึ่งเงินเดือนเองอะฮะก็ไม่สามารถนําค่าใช้จ่ายมาใช้ได้มากมายนะสัมภาระรให้คุณเพียงแค่ว่าถ้าวันนี้คุณรับเงินเดือนเงินเดือนของคุณนําค่าใช้จ่ายมาใช้กับสัมภาระรได้เพียงแค่50%ไม่เกิน100,000 และคุณทั้งรับเงินเดือนมีทั้ง40วงเล็บหนึ่งและ40วงเล็บสัมบกรก็ออกบอกว่าไม่ว่าอยู่จะมีรายได้เงินเดือนก็ตามมีเงินได้ฟรีแลนด์ก็ตามฉันให้เธอนําค่าใช้จ่ายมาใช้มากสุดเพียงแค่50%ไม่เกิน1 0 0 0 0แบาทสมมุติวันนี้คุณรับเงินเดือนครึ่งปีแรกคุณรับเงินเดือนมา1ล้านคุณได้ฟรีแลนด์ค่าฟรีแลนซ์ที่คุณไปรับจ็อบนอกของคุณคุณได้มาอีก1ล้านคุณมีรายได้ทั้งปีของคุณ2ล้านรายได้ของคุณอย่างละห้ค่่่าาาายยเเเธอมกสุพีง10,000บททนั้น มันก็เลยทําให้คุณมีเงินที่ต้องไปเสียภาษีสูง และรายได้อะค่ะไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนคือถ้าคุณมีเงินเงินได้เพียงแค่เงินเดือนคุณก็ไปยื่นพองออดอก91ตอนสิ้นปีคือรายได้จากงินกลาถึง31ต้นาันว่าคุณจะไปยื่นแบบแสดงรายการที่เรียกว่าพองอดอก91ภายในเดือนมีนาของปีถัดไปแต่ถ้าพอคุณมีเงินได้ฟรีแรงเข้ามาปุ๊บคุณจะไปยื่นแบบแสดงรายการที่เรียกว่าพองอดอก90จากรายได้ทั้งเงินเดือนและของฟรีแร์ของคุณภายในมีนาของปีถัดไปเช่นกันมันแค่เปลี่ยนเรื่องของแบบแต่ว่ารายได้40 1คุณก็ใส่ลรานหนึ่2คุณก็ใส่ใ ได้ตามสี่สิบสองแต่ทั้ง2อ,อย่างรวมกันใช้ค่าจ่ายมากสุดเพียงแค่ไม่เกิน1นึ่งแสนบาทเท่านั้นค่ะและถ้าคุณอยากได้รับสาราคร์มรู้ดีๆก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธีบายนวลว,นวนันเทคเอ็กเปิดและถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาราความรู้จากอดีตเจ้าหน้าที่สัมภาระมากกว่า17ปีคุณก็สามารถกดติดตามได้ที่เอสไซน์เท็กเอ็กเปิดทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจําไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่่ถึงออีกเยะะค thank okay. you